ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแรกๆครับผมบรรยากาศตอนเย็นๆแดดร่มร่มตัวครับผมครับ ทีมงานผู้จัดการนิลุยชาแนลแล้วก็ ผู้บ้านฟินแลนด์นะครับเนาะ กำลังจะมาเตรียมตัวซ้อมนะครับซ้อมวันนี้ร้านสคริปต์แน่นอนครับพี่น้องร้านสคริปต์คือว่า ซ้อมใหญ่เลยพี่น้อง บุกขึ้นก็ดึกฮอดหกทุ่มตีหนึ่งครับผมบุกขึ้น ครับ บรรยากาศดีๆครับผมบรรยากาศตอนแรกๆครับผม กับตอนแรงๆนะครับเนาะมาเบิร์ทุกคนแล้วพี่น้อง ทีมงานผู้จัดการเพิ่นแล้วก็ผู้บ้านฟินแลนด์ก็มาแล้ว พี่มีนันทิดาก็มาแล้วนะครับเนาะ เอาเสียเสียต่อว่าปลาเขาห้องน้ำบ่ ท่านหนังเป็นห้องน้ำพี่น้องห้องน้ำลอย แต่ว่าห้องน้ำเคลื่อนที่ครับผม มาแล้วห้องน้ำเคลื่อนที่ ห้องน้ำโล่งจะลุก ห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับนะพาน้องอามมาแลนเลยนะครับผมสวัสดีครับกันทุกครับกันทุกครับทุกครับกัน ทุกครับ ทุกครับก่อนเร็วทุกครับก่อนทุกครับก่อนเลยเอาน้อง ครับพี่น้องแล้วพี่น้องห้องน้ำ พี่น้องทางใดมามีห้องน้ำไหมพี่น้องเด้อบัตรญาติว่าเสียว่ามีห้องน้ำครับผม ทีมงานเฮ็ดซอยกัน
เปิด เปิดทาง
ต้อมน้อยร้อยล้านครับผมยืนคุ้มงานแล้วพี่น้อง
โอ้ทำไงล่ะ
เสียต้อมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้าคุยข้าคุย ข้าคุยครับพี่น้อง
เรียกกันทีมงานอิหลาบานนาครับผมสร้างตึงเสียตึงพี่น้อง
เดี๋ยวห้องสิมา
อิหล่าบ้านนาชาแนล มาเฮ็ดห้องน้ำซอยกันครับผมเพื่อให้ เอฟ ซี เฮาครับผม
เร็ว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  เอาแล้ว
<laughs> ที่กันเลยที่
ไว้แล้วไว้แล้ว มัดเจ็บเนาะ
ครับพี่น้องคุณบรรยากาศ
เห็นปะ
ท่านนั้นก็เตรียมพร้อมแล้วครับผม บ้านฟินแลนด์แล้วก็ผู้จัดการนี่เลยชาแนล เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ้งพี่น้องตอนตอนแรกจะได้ซ่อมครับผมมาแรง ซ่อมใหญ่เลยพี่น้องไว้ว่าซ่อมไว้ว่าลั่นสคริปต์เลยครับผม สังกะสีหนาจะมามืออื่นครับพี่น้องสังกะสี จะได้อ้อมสังกะสีนี่แหละครับผมอ้อมสังกะสีอ้อมนี่แหละฮะ ทางนี้ก็เป็นทางทางเขาครับผมทางเขาด้านนี้ครับผมด้านทางเข้าด้านนี้นะครับเนาะ บรรยากาศตอนแรงๆเมื่อกี้กับตอนหน้าพึ่งแล้วครับผมตอนหน้าพึ่งเสร็จ ไปลูกปะไปกินข้าวไปลูกปะ ทางอาไปกินข้าวปะ ตอนหน้ากับมาตาสวนนี่เลยเลยครับผมบ้านสวนนี่เลยตอนหน้าลงมาเลยครับผม เฮ็ดให้แบบดีแล้วก็เขามานี่ก็ต่อทอใส่ครับพี่น้อง สวมแบบดีนะครับผมสวม เตรียมติดน้ำมันโยฮันเสียต่อมา ครับสวมให้น้อง
ปล่อยก็ลมเอาละ
สวมมาตรฐาน ลมปะ
เฮ็ดกันนั่นทั้งหลังนั่น
เอา
ยันหงายหลัง ยกได้ได้หอยเอาลุง
บ่มีกวางเปลี่ยน
ฮะ
ไม่กวางด้วยน่ะ
อ๋อใส่เอกนั่นน่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวกวาง
แม่เสียใส่ไหมสิต่อไม่เบิ้ลแล้ว
เอาใส่เลยกวางมันสิเปิดน้ำมานี่ยัน
เดี๋ยวทาเดี๋ยว
ตาใน
ใช่ยัง
เจ้า
บ่มีกวางคนเดียว
ก็กล่าวว่าตะเฮียนเจ้าเนี่ย
ว่า
เอาตะหันเดี๋ยวมาใส่ สวมมันยกได้นะสวม
มันติงได้
นั้นติงได้ยกได้อวยได้นะ แบบดีพี่น้องคุณนะ
อันนี้ทายังนี่ เจ้า
บรรยากาศตอนแรกๆครับพี่น้อง
เปล่าล่างเด้อน้ำมันหมุน
แห้งมาพี่น้องน้ำแห้งมา
รอดรอดรอด
เปิดไปเลยดิ
แม่น
เฮ้ยไม่รู้เปิดเลยจุหุ่น
<laughs>
รอไปแล้วเด้อของเปิดน้ำมาเด้
บรรยากาศมุมมุมมุมทางไกลพี่น้องมันจะมุมกว้างนะครับเนาะ เริ่มอันนั้นเซ็กเซ็กเช้าครับ check sound นะครับเนาะแรงจวดจาดฟ้าเบิ่มแรงคือว่าซ้อมใหญ่ครับพี่น้อง ซ้อมใหญ่แบบดึกแน่นอนครับเมื่อคืนกับฮอดตีหนึ่งพี่น้องขึ้นพี่นิ้งบอกว่าฮอดตีหนึ่ง บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม ประมาณห้าหกโมงหาโมงกว่าพี่น้องตอนนี้เพราะว่ามันมันมาทันเด็กคำ อาจารย์เอ๋ใจเอ๋ ใส่ให้น้อง เออใส่ใส่ เออหล่าพ่อไหม เออหล่าพ่อไหมสู สวัสดีครับผมพี่หนิงชินกร
ครับ
หลังพี่หนิงชินกรครับผม มาแรงซ่อมไงพี่หนิงมาแรง
ว้ายซ้อมลั่นสกิปไปเลยเหรอ
บัดขึ้นได้หรือแรงเนาะตีหนึ่งตีสองน้องแรงเนาะ
หาชั่วโมง หาชั่วโมงบ่ขาด
โอ้จวดจัดฟาดบึ้มโซ่ร่างกายว่าพี่หนิงรอบนี้
โอ้หลายชั่วโมง
ผมว่าเปิดวงขึ้นเสียร่างกายครับพี่แรงเนาะ
อลังการเลยล่ะ คุ้มค่า
ตัวหนาตัวหนางานซื้อไหมร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบบาท
แมน ที่เหลือเข้าใจว่าคุณได้ซื้อบัตรบัตรออนไลน์แล้ว
เออผู้ใดยกไก่เพิ่นถามผมมาหลายกันนะ
แมนแมน
จังยอมนาจจังยวนไอ้มุกนี่ไหมเพิ่นถามมาหวานว่า พอดีหนูซื้อตั๋วทุกรอบไปหน้างานต้องซื้อไหมผมก็คิดว่าไม่ได้ซื้อนะ
แมนแมนคิดว่าไปซื้อกัน
เออคิดว่าไปซื้อที่นี่ มันหน้างานเพิ่นเฮ็ดบุญพี่น้อง
แมนเพชรบุตรครับผม
เฮ็ดบุญบุคลากรทางการแพทย์นะอุปกรณ์บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็
ใช่แล้วก็ สองสององค์กร
แมน
ก็สมทบทุนทำเมรุบ้านหินเหล็กไฟด้วย
แมนเฮ็ดเมนพร้อมพี่น้องเฮ็ดเมนนะ
เฮดเมนบ้านหินเหล็กไฟครับผม
คือร้อยยี่สิบบาทหน้างานเนี่ยได้ทำบุญนะพี่น้อง
แมน
แล้วก็ซื้อตั๋วออนไลน์นี่ก็คือดูได้
ครับ
เบิ้งกัน
เพื่อทำต่างเฮ็ดบุญไปด้วยกันเนาะพี่นิ้ง
แมนแมนแมน
ครับผม
สรุปแล้วพี่น้องต้องซื้อตั๋วเด้อผู้ใดมา
ครับผม
ร้อยยี่สิบบาทพี่น้องครับ
ร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้อง
ได้เฮ็ดบุญนะผม
ครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ
ครับผม
ให้เบิ่งเนี่ยมาแรงครับพี่น้องบรรยากาศโดยรวมทางนั้นก็เตรียมตัวแล้วพี่น้อง เพื่อนฟินแลนด์ นี่ลุยแล้วก็ แคม ทางวินเนอร์ โอ้หันดาว่าท่านฮอดมือไล่ใจเต้นตื้อๆอย่างนี้
ตื่นเต้นก็สุรอบ
<laughs> เออตื่นเต้นก็สุดรอบเพราะว่าเป็นเปิดฤดูกาลคนคนพีนี้เนาะ
แม่ ปีกายกับมาพันเปิดฤดูกาลผมน่ะ
โอ
เปิ้ดฤดูกาลอยู่โรงเรียนพุ่นน่ะ
ครับอันนี้ตื่นเต้นเนาะพี่นี้เนาะ
แม่น
พี่น้องมองไฟพี่น้องนะไฟรีบเดี๋ยวรับไฟระยิบระยับเลย ดักดักดัก มืออื่นแห้งสิคักพี่น้องมืออื่นฉากขึ้นเต็มเป๊ะนะครับฉากจากป้ายไฟนู่นนี่นั่นเต็มข้างหลังเลยครับผมเพราะมันเป็นช่วงว่างๆไว้เห็นบ่ใส่ป้ายแพรวพราวแสงทองหรอมีไฟมีหยังโอ้อีกหลายอย่างพี่น้องใส่มืออื่นเต็มเปี้ยเลย <laughs> หมา ยูทูบ น้อง ยูทูบ
ไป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 
ยูทูบ เอาเอาจับน้องจับจับน้องจับน้องหมาหมาจับน้องนะ อุ้มน้องอุ้มน้องอุ้มน้องอุ้ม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 เอา มาจ้ะพี่น้อง น้อง ยูทูบ คนนี้ลุย <laughs> ตาญาติ หาพ่อมาหาพ่อลูกหาพ่อลูก อุ้ยหาพ่อย่านอุ้ยหลังย่านพี่น้องนะ หรือหาพ่อหาพ่อเว้ยย่าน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  มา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  มามาแล้วน่ากลัวจังเลยครับผม พี่น้องเป็นบรรยากาศ ตอนแรงๆก่อนซ้อมครับผม มาแรงซ้อมใหญ่ครับผมมาแรงซ้อมใหญ่นี่กับไฟแผนกคุมคุมไฟครับผม คุมไฟคุมเสียงครับผม mix เสียงคือจุดนี้นะครับ mix เสียงแล้วก็ คุมไฟด้านนี้ครับผม ไปไปเข้าไปหาแม่หาแม่ไป หาแม่ไปหาแม่ ครับผม กะมาหอดโซนสุดท้ายเลยพี่น้องจะได้พาน้องอามไปกินข้าวกันนะครับเนาะ ไปกินข้าวนะครับผมคำแล้วนะครับเนาะไปแลนแลนแลน <laughs> ครับผม ท่านใดขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องพบกันคลิปหน้าช่วยนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ